สวัสดีครับ มาดูนะครับมาดูบรรยากาศช่วงตอนกลางคืนนะครับวันนี้นะครับก็งานยุ่งๆนะครับช่วงเย็นยังไม่ได้ให้พ่อใหญ่กินหญ้าขออภัยครับกินน้ำนะครับกินน้ำนะครับจึงเป็นนะครับช่วงค่ำนะครับจึงนำน้ำมาให้พ่อใหญ่ได้กินนะครับนี่นะครับพ่อใหญ่กินน้ำเยอะมากนะครับดูมันนะครับมันที่ไหลออกนะครับ วันนี้นะครับมัน ไหลออกเยอะมากนะครับพ่อใหญ่นะครับแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพ่อใหญ่ครับคืออันนี้คือผลของที่ การให้พ่อใหญ่กินอาหารที่สมบูรณ์นะครับมันก็จะไม่อั้นนะครับก็จะออกเยอะนะครับถ้า ถ้าพ่อใหญ่กินไม่ไม่อิ่มนะครับหรือว่าอาหารไม่เพียงพอนะมันก็จะอั้น การอั้นมันครับไม่ได้เป็นผลดีต่อช้างที่ตกมันอยู่เลยนะครับ ก็อาจจะปวดหัวนะครับเนื่องจากมันอั้นไม่ออกนะครับนี่นะครับ วันนี้พ่อใหญ่กินน้ำเยอะนะครับ ก็ได้บรรทุกบรรทุกนะครับใช้รถปิกอัพบรรทุกมานะครับก็ดีนะครับที่มีรถนี่นะครับควานแสงก็มาช่วยนะครับควานแสงนะครับ ครับควานแสงนะครับเป็นควานของแม่บุญทรัพย์นะครับนี่นะครับสองถังนะครับน้ำสองถังนี้นะครับ นำมาพ่อใหญ่นะครับมาให้พ่อใหญ่กินนะครับดูนะครับ หมดเลยนะครับแล้วก็เทใส่กะละมังให้กินนะครับ หมดเลยนะครับพ่อใหญ่นี่นะครับ ดูนะครับ มันออกเยอะนะครับดูนะครับมันที่ออกโอ้ไหลเหมือนเหมือนบ่อน้ำมันเลยนะเหมือนน้ำที่ไหลออกเลยนะครับ
มารับชมนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
แต่ดีนะครับที่พ่อใหญ่เข้าใกล้ได้นะครับเข้าใกล้ได้ได้สามารถที่จะนำน้ำตักใส่ถังมาให้พ่อใหญ่กินได้นะครับ
ที่ท่านร่วมรับชมนะครับ ก็พ่อใหญ่ของเราก็พ่อใหญ่พลายทองคูณของเราก็คงทำได้
ดูนะครับ
ประจำฐานนะครับ
ขมับนี่บวมมากเลยนะครับบวมมาก
ก็
วันที่สองแล้วนะครับที่ยังไม่ได้ล้างแผลให้พ่อใหญ่นะครับเนื่องจากไม่มีพื้นที่อ่าพื้นที่อ่าที่ล้างแผลนะครับ อ่ายังยังยังไม่ ยังไม่สะดวกที่จะ ยังไม่ยังไม่มีที่ล้างแผลที่มั่นคงดีนะครับ ที่จะล้างแผลให้กับพ่อใหญ่นะครับ
ครับ
นี่นะครับดูนะครับพ่อใหญ่ก็จะหันหาผมตลอดเลยนะครับนี่นะครับ อ่านี่ดูนะครับเขาจะแรงครับระเวง ดูนะครับผมมาทางนี้เขาก็จะหันมาทางนี้นะครับ ดูนะครับจะหันตามนะครับนี่นะครับถึงอ่า ถึงว่ายังล้างแผลให้พ่อใหญ่ไม่ได้นะครับ ยังอ่า ต้องรอรอทำที่ล้างแผลก่อนนะครับ ผมจะเร่งทำนะครับเร่งทำให้ให้ให้เร็วนะครับที่ล้างแผลนะครับ กับที่หลบฝนชั่วคราวให้กับพ่อใหญ่นะครับจะทำเร่งทำให้ได้เร็วๆนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับแม่ๆทุกๆท่านนะครับและก็อีกหลายๆท่านนะครับอีกหลายๆกำลังใจ ที่อยากให้พ่อใหญ่ได้มีบ้านมีโรงเรือนอยู่นะครับ นี่นะครับดูมันนะครับมันออกเยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะครับแต่แล้วก็เข้าปากนะ เกือบเข้าปากแล้วนะครับ ดูนะครับไหลนะครับเข้าเข้ารูปากนะครับแต่อาจจะเข้าเข้าไม่เยอะนะครับ ถ้ามันเข้าปากแล้วนะครับบางคนเขาว่า อาช้างที่ตกมันแล้วมันไหลเข้าปากยังไงก็เมานะครับเมาแน่นอนเมามันแน่นอน เมาน้ำมันตัวของตัวเองแน่นอนนะครับคือการเมาน้ำมันนี้ก็คือการคือลืมตัวไม่มีสตินะครับอาจจะอาจจะพลาดพลั้งนะครับอาจจะลืมตัวทำอะไรไปโดยที่ ไม่รู้ไม่รู้ตัวนะครับ พ่อใหญ่นะครับ ต้องระมัดระวังเป็นที่สุดเลยนะครับคือช้างที่ตกมันแล้วมันไหลเข้าปากนะครับ ถึงแม้พ่อใหญ่ไม่แสดงอาการตอบโต้กระโดดใส่หรือว่ายังไงนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าต่อไปพ่อใหญ่จะจะ เป็นยังไงนะครับ ผม จึงต้องระมัดระวังเป็นที่สุดนะครับในการตกมันของพ่อใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ครับในการล้างแผลนะครับก็สองวันแล้วพ่อใหญ่ยังไม่ล้างนะครับก็ต้องขอโทษขออภัย ทุกๆท่านอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากดูพื้นที่บริเวณนี้ ก็ไม่มีพื้นที่ตรงไหนที่จะเหมาะที่จะ สามารถที่จะเข้าล็อกพ่อใหญ่ไว้นะครับคือทำแบบ ไม่ให้นะครับไม่ให้เออคือเซฟไว้ ให้ดีนะครับ นี่นะครับดูนะครับมันก็ไหลออกมานะครับ สำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับ น้ำก็กินสองถังครับ สองถังเลยนะครับวันนี้นะครับ ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ